ไปคุยกับคุณพยัคฆ์น้อย3วันอันตราย
ค่ะ ประเด็นต่อไปเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ปฏิทินการเมือง 3 วันอันตรายกับคุณพยัคฆ์น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพยัคฆ์น้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยคะวันนี้เชิญวิเคราะห์ปฏิทินการเมือง 3 วันอันตราย มีตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 13 มิถุนายน แล้วก็ 14 มิถุนายน แต่ละวันเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
12เนี่ยนะครับ12มิถุนายนนี้ใช่ไหม นะครับหลังไอ้กรณีของแพทยสภานะครับก็ ที่เขา ลงมติ นะครับลงมติเดิมก็คือลงโทษแพทย์3คน นะครับกรณีชั้น14นะครับ โรงพยาบาลตำรวจกรณีของ คุณทักษิณชินวัตรนะครับแต่นี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะนายก สภานายกพิเศษแพทยสภาเนี่ยเขาวีโต้มตินะครับวีโต้ มติแพทยสภานะครับก็กลายเป็นว่าแพทยสภาเนี่ยเขาก็ต้องมาประชุมยืนยันมติเดิมอีกครั้งนะครับแพทยสภาเนี่ยต้องกลับมาประชุม เพื่อยืนยันมติเดิมหรือไม่อย่างไรเนี่ยอีกครั้งนะครับก็คือในวันที่12มิถุนายนนี้นะครับแต่ว่าให้ยืนยันมติเดิมหรือไม่เนี่ยนะครับในครั้งที่2เนี่ยมันต้องใช้เสียงนะครับใช้เสียง2ใน3นะครับ2ใน3ของกรรมการแพทยสภานะครับเสียง2ใน3นี่มันเท่าไหร่อ่ะกรรมการเขามีทั้งหมด70อ่ะ
ครับ
นะครับ70คนก็น่าจะประมาณสัก47หรือเปล่า
ครับ
นะครับ ก็ลองไปคำนวณสูตรกันดูคำนวณตัวเลขกันดูนะ2ใน3จาก70เนี่ยนะครับคราวนี้มันต้องใช้เสียง2ใน3นะครับก็คือวันที่12มิถุนายนนี้นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมคุยกับผู้เกี่ยวข้องนะครับ คุยกับผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเรื่องของมติแพทยสภาเนี่ยเรื่องของคุณสมศักดิ์เนี่ยมันโยงอะไรหลายหลายภาคส่วนเลยทีเดียว นะครับก็เลยกลายเป็นที่มาของ กรณีของคุณทักษิณนะครับกรณีของทนายคุณทักษิณนะครับที่เขาไปขอเลื่อนส่งคำชี้แจงออกไป นะครับส่งเลื่อนส่งคำชี้แจงออกไปเนี่ยนะครับก็เรียกว่า ก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับการเลื่อนส่งคำชี้แจงอะไรเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเรื่องการขยายเวลาคำชี้แจงเรื่อง ขอขยายยื่นคำให้การยื่นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยนะครับหรือว่าให้ทนาย ไปฟังการไต่สวนแทน จริงๆเขาบอกว่าเรื่องปกติธรรมดานั่นแหละ